สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกระชากหน้ากากคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหล ผมจะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่มีคำว่าเลิกลา จนกว่าคดีนี้จะหาความยุติธรรมให้กับเด็กคนหนึ่งชื่ออรวรรณวงศ์ศรีชา นี่ภาพพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ล่าสุดของพ่อพระเอกกับนางเอกกกอกเนี่ย เขาถ่ายไว้ตั้งแต่พศเท่าไหร่ ผมถามหน่อยเถอะว่า ภาพนี้เขาถ่ายตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่า ฮะ เขาถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ่ายไว้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าศูนย์หนึ่งทับสองพันสิบหก ตั้งแต่พศสองพันคศหรือเปล่าวะเฮ้ยสองพันสิบหกคศสองพันสิบหก เออ แล้วปีนี้เท่าไหร่วะเฮ้ย ก็ถ่ายไว้ตั้งนานแล้ว เออ ขำๆขำๆ เราเป็นบริษัทแล้วเขาเรียกว่าบริษัท อ่า ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยว อย่างงี้โมโหนะ เราเปิดบริษัทไม่ใช่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวถ้าจะไปยืมภาพไปก๊อปภาพคนนั้นคนนี้ไปยืมไปก๊อปภาพดารงดาราเข้ามา นี่มึงไปเอาภาพตั้งแต่พศสองพันสิบหกคศนะ นี่ปีนี้นี่คศสองพันยี่สิบสองแล้วใช่ไหมเลย เอฟ ซี นี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะหากันไปถึงไหนแล้วครับพี่น้อง เออ เอาจริงๆ ไปเอาภาพเขา ทำไม มันแปลกตรงไหนมันแปลกไหมที่ผลิตภัณฑ์ล่าสุดของเขาเนี่ย ทำไมไม่ใช้พ่อพระเอกกับนางเอกเป็นพรีเซนเตอร์ล่ะ <laughs> ผมบอกได้เลยว่า เอ้า เออ นี่นี่ไม่อยากจะขุดไม่อยากจะขุดเลยแม้แต่น้อยไม่อยากจะขุดคุยเรื่องคนอื่นเลยโอ้ยตายแล้วข่อยบ่อยากข่อยบ่อยากรับลูกเขาเจ้าแม่ เออข่อยบ่อยากรับลูกเขาเจ้าแต่แบบตายแล้วต่อมมันทำงานน่ะ ต่อมความเสื่อมมันทำงานนะพี่น้องเลย ที่สำคัญมึงไปขโมยภาพของเขา เออมึงไปขโมยภาพของเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์ของตัวเองนี่ อ้าวอ้าว อ้าว นี่ผมบอกได้เลยว่า ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์นี่สำคัญที่สุดครับพี่น้อง ถ้าภาพนั้น บุคคลที่เขาเป็นเจ้าของภาพทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ถ้าเขาออกมาบอกว่านี่ไม่รู้จักเลยบริษัทอะไรน่ะอยู่บ้านกกอกอ่ะไม่รู้จักเลยนะเขาไม่ได้ติดต่อหาฉันเลยอ่ะ บริษัทอะไรวะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องแน่นอน ทำไมไม่เอาภาพตัวเองไปอยู่ในกล่องทำไมต้องใช้ภาพของคนอื่นล่ะ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
เรื่องนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า นี่มีปัญหาแน่นอนแค่เรื่องนี้เนี่ยก็ ผมบอกได้เลยว่าแสดงแสดงให้เห็นถึงกระบวนการทางสมองว่ามึงโง่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนลายผลิตภัณฑ์สินค้าแล้วเอ่อจากเรื่องครีมเรื่องนวดเรื่องเนื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นผลิตภัณฑ์ขายอาหารสัตว์แล้ว ขายอาหารสัตว์ขายอาหารหมาขายอาหารแมวขายอาหารวัว อาหารวัวแล้วก็มาขายอาหารควายอาหารควายนี่ พ่อพระเอกกับนางเอกต้องชิมเองนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะ ถ้าไม่อร่อยอย่าอย่าอย่าเปลี่ยนลายผลิตภัณฑ์เลยนะ
Okay. Okay. Yeah.